Regenerative เกิดการซ่อมสร้าง งงใช่ไหมคะผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆค่ะ anti aging เนี่ยคือการต้านแก่ มันดูเชยแล้วก็ดูเครียดเกินไปละ เหมือนเราอะกำลังจะสู้กับธรรมชาติ ซึ่งยังไงเราก็แพ้ เทรนด์ใหม่ที่มาแรงแซงทางโค้งนะคะก็คือ Skin Longevity ค่ะ ตอนนี้วัย สี่สิบ อย่างเรานะคะ ไม่ใช่แค่การทำหน้าการทาครีมแล้วผิวมันจะตึงอย่างเดียว เราจะต้องดูองค์ประกอบทั้งหมด การกินการนอนการออกกำลังกาย กินดีออกกำลังกายดี จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะคะ เราควรจะมองหาสกินแคร์อะไรบ้างเหมาะกับวัย สี่สิบ อย่างเรา เราจะต้องเลือกครีมบำรุงที่ช่วยดูแลปราการผิวของเรา ครีมแพงกระปุกละหมื่นก็สู้ไม่ได้ ถ้าเราไม่ทาครีมกันแดด เพราะแสงแดดจะมาสับคอลลาเจนของเราให้พังยับเยิน วัย สี่สิบอะมักจะมาคู่กันกับการขาดน้ำ จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ห้าสิบ ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทุกคนอาจจะประสบปัญหาเรื่องผิวแห้งมากขึ้น ผิวขาดน้ำมากขึ้น ถึงวันเด็กทีไรนะคะ ใจก็วูบลงไปที่ตาตุ่มทุกที อยากรู้สึกว่าเวลาพาลูกพาหลานไปเที่ยววันเด็กเนี่ย เราอ่ะคือพี่สาวค่ะ Oum Olivia Talk สวัสดีค่ะ รายการที่เราจะนำวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วก็ความสวยความงาม มาพูดคุยกันให้ฟังกันง่ายๆค่ะ ก็นั่นแหละค่ะที่เกริ่นมาเนาะพอเวลาที่เราอ่ะอายุเข้าถึงเลขสี่เราก็จะเริ่มกังวลนู่นนี่เพิ่มมากขึ้น จากเดิมอาจจะหมองคล้ำอย่างเดียว แต่เลขสี่ทั้งริ้วรอยทั้งความหย่อนคล้อยก็มาด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยอุ๋มก็อยากจะชวนทุกคนมาคุยในเรื่องของเทรนด์ความสวยความงามในปี สองพันยี่สิบหก กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าปี สองพันยี่สิบหก คำว่า anti aging จะเอาไปแล้วนะคะ จะมีคำไหนมาแทนบ้างตามกันมานะคะ ใครที่อยากมีผิวดีผิวสวยแบบยั่งยืนนะคะ ต้องติดตามคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะโฟกัสกันเรื่องของความสวยจากภายนอกที่เราสามารถทำให้ดีเพิ่มมากขึ้นได้ แล้วก็แน่นอนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ เพราะเราจะพูดถึงภายในอะไรที่จะทำให้เราสวยออกมาภายนอก อย่างแรกเลยนะคะก็อยากจะชวนทุกคนมาปรับเปลี่ยน mindset กันค่ะ เพราะว่าคำว่า anti aging เนี่ยคือการต้านแก่ แต่เราก็จะต้องยอมรับนะคะว่ามันดูเชยแล้วก็ดูเครียดเกินไปละ เหมือนเราอ่ะกำลังจะสู้กับธรรมชาติ ซึ่งยังไงเราก็แพ้ เทรนด์ใหม่ที่มาแรงแซงทางโค้งนะคะก็คือ Skin Longevity ค่ะ แปลว่าถ้าวันนี้เนี่ยเรายังอายุน้อยอยู่ เราก็จะดูแลผิวของเราเนี่ยอย่างดี เพื่อที่จะคงสภาพความเด็กความสาวของผิวไปได้อย่างยาวนาน แต่ถ้าตอนนี้วัย สี่สิบ อย่างเรานะคะ ก็คือการพัฒนาคุณภาพผิวค่ะ ให้ดีที่สุดย้อนวัยลงไปให้ได้มากที่สุด แล้วคงสภาพรักษาแบบนั้นให้ต่อเนื่องยาวนาน ผลลัพธ์ก็คือวัย สี่สิบ อย่างเราเราก็จะดูสวยสง่า ผิวสวยแข็งแรง ดูแพงในวัยของเราค่ะ หัวใจสำคัญของปีนี้นะคะก็คือ health investment หรือการลงทุนกับสุขภาพของเราเอง ไม่ใช่แค่การทำหน้าการทาครีมแล้วผิวมันจะตึงอย่างเดียว เราจะต้องดูองค์ประกอบทั้งหมดเลย การกินการนอนการออกกำลังกาย กินดีออกกำลังกายดี จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะคะ ซึ่งเราจะโฟกัสเรื่องนี้กันในตอนต่อไป ทีนี้เนี่ยเราก็มาโฟกัสกันที่งานผิวปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่คลินิกหรือว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆ ครีมสกินแคร์ก็จะได้ยินศัพท์คำนี้เพิ่มมากขึ้นคือ regenerative aesthetic ค่ะ โลกเรากำลังเปลี่ยนไปแล้วนะคะ จากเดิมเนี่ยที่เน้นในเรื่องของ rejuvenating หรือเป็นการทำลายเพื่อให้เกิดการสร้างใหม่ เป็น regenerative แปลว่าเกิดการซ่อมสร้าง งงใช่ไหมคะ อุ๋มจะอธิบายให้ฟังง่ายๆค่ะ ให้นึกถึงผิวของเราคือบ้านหลังหนึ่ง ถ้าเป็นสมัยก่อนเทคโนโลยีต่างๆ จะเน้นในเรื่องของการทุบแล้วก็สร้างใหม่ค่ะ แต่ถ้าเป็นเทคโนโลยีปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้น จะเป็นการซ่อมในส่วนที่สึกหรอ แล้วก็เป็นการต่อเติมบ้านใหม่ค่ะ เทคโนโลยีที่มาแรงมากๆของวัย สี่สิบ นะคะ ที่จะมาช่วย regenerative ต่างๆ ได้แก่พวก biostimulator อย่างเช่นกลุ่ม คา ห้า หรือแม้กระทั่งการใช้ polynucleotide แต่ก็ต้อง เอฟ วาย ไอ ไว้นะคะว่าปัจจุบันเนี่ย ถ้ายังอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ก็จะต้องเป็นการ combine กันค่ะ อาจจะต้องมีทั้ง rejuvenating และ regenerative ไปพร้อมกัน เพียงแต่ว่าอย่าลืมโฟกัสในขาใหม่นี้ด้วยนะคะสำหรับส่วนผสมในสกินแคร์ที่มาแรงมากๆนะคะ เทรนด์นี้ก็ยังไม่ขาดหายไปไหนก็คือการดูแล skin barrier หรือว่าปราการผิวของเราค่ะ และถ้าใครอยากรู้นะคะว่ามีส่วนผสมในสกินแคร์ตัวไหนบ้างที่จะมาช่วยดูแลปราการผิวของเราแบบเจาะลึกละเอียดยิบแล้วแล้วก็อุ๋มแนะนำให้กลับไปดู Oum Olivia Talk อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะคะ อธิบายไว้ละเอียดมาก แต่วันนี้ขอสรุปสั้นๆนะคะสำหรับวัย สี่สิบ up อย่างเราเนี่ยให้มองหาตัว retinol alternative อย่างเช่น bakuchiol เปปไทด์ต่างๆ แล้วก็ growth factor เพราะมันช่วยเรื่องริ้วรอยได้ดี แต่ระคายเคืองน้อยลง และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมทากันแดดค่ะ ปี สองพันยี่สิบหก นี้เนี่ยมีสารกันแดดตัวใหม่ออกมา ชื่อ Bemotrizinol ที่จะช่วยปกป้องผิวจากแสง ยู วี ที่เสถียรมากยิ่งขึ้น ก็แปลว่าพอเวลาเราทาไปแล้วนะคะ โดนแดดโดนอะไรมันจะไม่เสื่อมสลายไปง่าย หรือแม้กระทั่งการเก็บไว้ในขวด เราสามารถเพิ่ม shelf life ประสิทธิภาพของครีมกันแดดได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ จำไว้นะคะ ครีมแพงกระปุกละหมื่นก็สู้ไม่ได้ ถ้าเราไม่ทาครีมกันแดด เพราะแสงแดดจะมาสับคอลลาเจนของเราให้พังยับเยิน อยากหน้าเด็กกันแดดต้องถึงค่ะ เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วง how to แล้วนะคะ เวลาที่เราเดินไปห้างสรรพสินค้าช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย เราควรจะมองหาสกินแคร์อะไรบ้างที่จะเหมาะกับวัย สี่สิบ อย่างเรา อันแรกเลยค่ะ ปราการผิว เราจะต้องเลือกครีมบำรุงที่ช่วยดูแลปราการผิวของเรา หรือว่า Skin Barrier นั่นเอง อาจจะมองหาส่วนประกอบอย่างเช่นตัว ceramide niacinamide ถ้าจะให้ดีนะคะ โครงสร้างของ Skin Barrier ของเราจะประกอบด้วยอิฐและปูนใช่ไหมคะ ตัวปูนเนี่ยจะประกอบด้วยคอเลสเตอรอล ceramide แล้วก็ free fatty acid ถ้าครีมไหนเนี่ยมีส่วนประกอบตรงนี้ครบถ้วนในอัตราส่วนที่คล้ายผิวจริงที่สุดก็จะช่วยได้มากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องสร้างบ้านและกำแพงบ้านให้แข็งแรงก่อน ถึงจะนำเฟอร์นิเจอร์เข้าไปในบ้านได้ค่ะ อันที่สองนะคะ Day Cream กับ Night Cream ควรมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แน่นอนค่ะว่า Day Cream อ่ะนอกจากครีมกันแดดแล้วนะคะ เราจะต้องมีสารที่ประกอบด้วย Antioxidant ค่ะ เพื่อปกป้องผิวไปอีกขั้นหนึ่ง ไม่ให้แสงแดดและมลภาวะมาทำลายผิวของเราได้ ง่ายๆนะคะ ก็คือตัววิตามินซีเป็นตัวที่หมอผิวหนังทั่วโลกแนะนำเหมือนกันว่าควรจะอยู่ใน skincare routine ของทุกคนเลย โดยเฉพาะตอนเช้า แล้วแน่นอนค่ะ night cream หลายคนก็ถามนะว่าเออวิตามินซีเราควรจะใช้ตอนกลางคืนด้วยไหม หรือเราใช้เป็น antioxidant เฉพาะตอนเช้าก็พอ ตอนกลางคืนไม่ต้องละ เพราะว่าไม่มีแดด แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเราทาวิตามินซีในช่วงกลางคืนด้วย วิตามินซีจะทำหน้าที่อื่นของมันค่ะ นั่นก็คือการช่วยซ่อมแซมเรื่องของเม็ดสีและเสริมสร้างคอลลาเจน เรื่องริ้วรอย และช่วงกลางคืนก็อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องใช้กลุ่มเรตินอยด์หรือว่าวิตามิน เอ นั่นเอง บางคนก็สามารถใช้เรตินอลได้ หลายคนก็อาจจะใช้ไม่ได้ ลองมองทางเลือกอื่น อย่างเช่นตัวบาคูชิออลที่มีงานวิจัยรองรับนะคะ ว่าสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ไม่ต่างกันกับเรตินอลเลย แต่ก็ต้องวงเล็บไว้นิดนึงนะคะว่าจะต้องใช้ตัวเดียวกันกับงานวิจัย เพราะว่าตัวบาคูชิออลถือว่าเป็นสารสกัดจากพืช ดังนั้นเนี่ยสารที่สกัดออกมาได้จากแต่ละบริษัท หรือว่าพืชท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยอาจจะแตกต่างกันทำให้ประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยไม่เท่ากันค่ะ และถ้าใครเลือกใช้บาคูชิออลในการลดเลือนริ้วรอย ต้องใช้ทั้งเช้าและเย็นตามงานวิจัยนะคะ ถึงจะลดเลือนริ้วรอยได้ไม่ต่างกับเรตินอลค่ะ ในปี สองพันยี่สิบหก นะคะ เราจะต้องลืมคำว่า glass skin ไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันจะต้องถูกปัดตกไปแล้ว กลายมาเป็น cloud skin ค่ะ ที่ผิวเราเนี่ยจะเหมือนใส่ฟิลเตอร์ ดูฟุ้งๆ ละมุนเหมือนก้อนเมฆ ไม่แห้ง matte เกินไป แล้วก็ไม่วาวจนดูมันเยิ้ม ดังนั้นเนี่ยวัย สี่สิบ อย่างเรานะคะ ต้องดูแลความชุ่มชื้นและปราการผิวให้ดีมากๆค่ะ ถ้าคุณมีผิวที่แห้งมากนะคะ ลองเลือกใช้ตัวเติมน้ำให้กับผิวก่อน ไม่ว่าจะเป็น essence หรือว่าน้ำตบหลังจากนั้นเนี่ยตามด้วย มอยเจอไรเซอร์ ที่เนื้อหนักที่จะเคลือบเอาความชุ่มชื้น เก็บกักความชุ่มชื้นไว้ในผิว พร้อมทั้งตัวที่ช่วยทำให้ barrier หรือปราการผิวของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น หรือถ้ายังไม่พออีก ลองเลือกใช้ balm มาช่วยนะคะ อาจจะเป็น stick แบบที่ผมชอบใช้ก็ได้ เน้นในบริเวณที่เราแห้งมากๆ อย่างเช่นบริเวณใต้ตา ล่องแก้ม แต่ถ้ามีผิวผสมหรือผิวมันนะคะ วัย สี่สิบ อ่ะมักจะมาคู่กันกับการขาดน้ำ ดังนั้นเนี่ยเทคนิคก็ยังใช้ได้อยู่ เราจะต้องใช้ตัวเติมน้ำก่อน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตบ เซรั่ม หรือว่า essence หลังจากนั้นเนี่ยเลือกใช้ตัว มอยเจอไรเซอร์ ที่เนื้อเบาบาง แต่ยังสามารถเก็บกักความชุ่มชื้นได้ รวมถึงซ่อมแซม barrier ปราการผิวตามธรรมชาติของเรา ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นเพราะว่าวัย สี่สิบ up นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ห้าสิบ ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทุกคนอาจจะประสบปัญหาเรื่องของผิวแห้งมากขึ้น ผิวขาดน้ำมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยการล้างหน้าก็มีส่วนสำคัญค่ะ จากเดิมที่เราสาวๆมีปัญหาเรื่องของผิวมันมีโอกาสการเกิดสิวได้ง่าย เราใช้ Micellar Water ในการเช็ดเครื่องสำอาง แต่พอมาถึงวัยนี้แล้วนะคะ สิวอาจจะไม่ค่อยมีกันแล้ว แต่ปัญหาผิวแห้งผิวขาดน้ำมีมากกว่า อาจจะต้องลองเปิดใจใช้ Oil Cleanser หรือ Balm Cleanser มาเพิ่มมากขึ้นค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันบ้าง เพื่อคงสภาพความเด็กของเราไปนานๆ อันที่หนึ่งนะคะ เลิก anti aging ค่ะ โฟกัส Skin Longevity พัฒนาคุณภาพผิวให้ดีที่สุด แล้วก็รักษามันไว้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน ไม่ได้เน้นหน้าที่แบบตึงเปี้ย แต่ว่ามองดูแล้วผิวดีผิวสุขภาพดี อันที่สองนะคะ Barrier is king ดูแลปราการผิวของเราให้ดี ลองเลือกครีมที่มีส่วนผสมของเซรามายคอเลสเตอรอล แล้วก็ free fatty acid หรือสารใดๆก็ตามที่ช่วยดูแล skin barrier อย่างเช่น niacinamide ectoin อันที่สาม ฟังเสียงฮอร์โมนของเราค่ะ บางคนเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชายลดลงไปพร้อมกัน แบบนี้เนี่ยก็มักจะมีผิวแห้งแล้วก็ขาดน้ำ แต่ถ้าฮอร์โมนเพศหญิงของเราเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว แต่ฮอร์โมนเพศชายของเรายังอยู่เหมือนเดิม ทำให้ฮอร์โมนเพศชายเด่นกว่า แบบนี้เนี่ยผิวจะมันขึ้นแล้วก็อาจจะมีสิวได้ แต่ก็เหมือนจะขาดน้ำอยู่นะ ดังนั้นเนี่ยการดูแลผิววัย สี่สิบ อัพ อย่าลืมเติมน้ำให้กับผิวนะคะ ถ้ามีปัญหาสิวก็ดูแลรักษา และที่สำคัญอย่าลืม มอยเจอไรเซอร์ และครีมกันแดดค่ะ แล้วก็สุดท้ายลงทุนให้กับสุขภาพของเราแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ทั้งการกินการนอนการออกกำลังกายการผ่อนคลายความเครียดนะคะ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของ Metabolic Beauty ใน อี พี ถัดไป ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อยากจะฝากทุกคนไว้ว่าการดูแลผิววัย สี่สิบ อย่างเราเนี่ยไม่ใช่การดูแลให้ผิวตึงเปรี้ยไม่มีริ้วรอย แต่ มันคือการที่เรามีความสุขกับผิวของเราในทุกๆวัน ดูแลผิวของเราอย่างดีประหนึ่งสมบัติล้ำค่า เพราะผิวของเราก็คือเสื้อผ้าชุดเดียวของเราที่มีตั้งแต่เกิดไปจนถึงวันตาย และการดูแลตัวเองอย่างดี คือการบอกรักตัวเองที่ดีที่สุดค่ะ ใครฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อุ๋มด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกัน เนื้อหายากง่ายอะไรยังไงอย่างไรนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะรู้ส่วนผสมที่แบบจะติดเทรนด์ปี สองพันยี่สิบหก ให้กลับไปดูที่ อี พี ยี่สิบสาม นะคะ อุ๋มมาเจาะลึกลงมาให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ Oum Olivia Talk ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีผิวสวยสุขภาพดี มีความสุขกับผิวเด็กของเราต้อนรับวันเด็กปี สองพันยี่สิบหก นี้นะคะ อยากให้ทุกคนไม่ได้เป็นแม่ไม่ได้เป็นป้า แต่เป็นพศพี่สาวค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดๆไป วันนี้สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ